ช้างเผือกยืมสหรัฐช่วยลุยลีกสูงสุดครั้งแรก น้องใหม่ไทยลีกหนึ่งจัดการยืมตัวสหรัฐ กันยะโรจน์แข้งจากกิเลนผยองคู่แข่งร่วมลีกด้วยสัญญายืมตัว สหรัฐ กันยะโรจน์กองกลางจาก เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดตัดสินใจย้ายไปร่วมทัพกับช้างเผือกเชียงใหม่ยูไนเต็ดน้องใหม่ศึกโตโยต้าไทยลีกด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีย้ายจาก พี ที ที ระยองมาอยู่กับกิเลนผยองเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแต่กลับไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามมากนักบวกกับการที่ต้นสังกัดเพิ่งจะได้ตัวธีรพลเยาะเย้ยกองกลางดีกรีทีมชาติไทยมาจากสมุทรปราการซิตี้ทำให้เจ้าฟาร์มตัดสินใจย้ายไปอยู่กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเพื่อโอกาสในการลงเล่นที่มากขึ้น สำหรับสหรัฐ กันยะโรจน์เริ่มต้นค้าแข่งกับลำพูนวอริเออร์ในระดับลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองก่อนย้ายไปอยู่กับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด พี ที ที ระยองและ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดนอกจากนี้ยังติดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในยุคของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเมื่อปี สองพันสิบหก มาแล้ว